อ่ะอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆเนาะคุณก่อนหน้านี้ซื้อบ้านกันทั้งคู่เลยเป็นไงบ้าง
ครับผม
อันนี้คือซื้อนานหรือยังของของอ่ะของยินก่อน
ผมจำไม่ได้แล้วผมซื้อตอนไหนตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วปะผมยังไม่ได้เข้าไปอยู่เลย
คือซื้อไว้แต่ยังไม่ได้เข้าไปอยู่
ยัง built-in อยู่เลยครับยังยังไม่ได้เข้าไปอยู่แต่คาดว่าเร็วๆนี้ได้เข้าไปอยู่ก็เป็นอีกหนึ่งแบบความภูมิใจในชีวิตแล้วกัน
อ่า เอออันนี้คือจุดประสงค์ที่เราซื้อคือเราอยากให้แบบ
ใช่ฮะ
คุณแม่คุณพ่อหรือไงคะ
ใช่ครับผมอยากให้แบบว่ามีที่บ้านแบบมีเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วกันพูดว่าอย่างงี้ก็อยากให้มีแบบที่อยู่ แบบ
อ่ะต่อต่อ
ใช่ก็แบบอยู่อยู่เป็น
ฉันคุยกับคนอื่น
อยู่เป็นแบบของเราจริงๆอะไรเงี้ยก็ก็เป็นอีกหนึ่งความฝัน
เออ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวป้าก็กลับมา
อ๋อเหรอก็แล้วคุณพ่อไม่แผนจะกลับเมื่อไหร่คะ
ผมก็หาคำตอบจากเขาไม่ได้เหมือนกันแต่เขาบอกว่าก็น่าจะกลับในปีนี้
เออ อ่า
คิดว่า
อ่าแสดง
ไม่รู้ว่าคนรักมากับเขามาอะไรจะมาก่อนกัน
เออ <laughs> แสดงว่าถ้าถ้าถ้าพร้อมแล้วก็คือเข้าไปอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวได้เลย
อ่า
ใช่ครับผม
อันนี้หนักไหมคะราคา
ก็ถือว่าได้ได้อยู่เอาเอาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ
ได้อยู่ จำนวนเป็นจำนวนสักเท่าไหร่ดีหลักสิบล้าน มันต้องถึงแล้วล่ะเนาะ
เกือบแตะแบบรวมทุกอย่างอะไรเงี้ยเกือบแตะ
เออเออ
ใช่แต่ก็ได้ผมถึงทำงานทุกวันขนาดนี้มันเป็นการ
เรามีกำหนดที่จะเข้าไปอยู่เมื่อไหร่อะไรยังไงไหมเพราะตอนนี้ช่วง built-in อยู่
อันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับช่างอีกทีแล้วกันนะ
มันบานปลายเหรอ
เออ
มันมันมันค่อยๆบานไปเรื่อยๆแล้ว
หรือยังไง
อ่ะทางด้านคุณวอบ้างยังไงคะเราเราก็ซื้อเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ซื้อที่กรุงเทพ
ใช่ครับซื้อที่กรุงเทพ
เออ ทำไมทำไมถึงซื้อที่นี่
ก็เพราะว่า คือช่วงเนี้ยคือพอเราทำงานเราแบบ เป็นฝั่งเป็นฝาแบบว่ามีงานทำแล้วเนี่ยก็ เออพูดถูกไหม
เป็นหลักเป็นแหล่ง
เป็นหลักเป็นแหล่งครับ แล้วคราวเนี้ยน้องผมมาเรียนเรียนจบพอดีแล้วเขาได้มาทำงานกรุงเทพแล้วคราวเนี้ยก็เป็นพี่น้องกันอยู่สามคนในกรุงเทพหมดเลย
อ่า
พ่อแม่ก็คิดถึง
อ่า
ก็เลยมาหาแล้วมาหาบ่อยมากแล้วอยู่นานมากเราก็เลยเออคิดว่าถ้าถ้าเกิดแบบว่าทุกคนมาอยู่เนี่ยเราน่าจะซื้อบ้าน
อืม
แบบเป็นหลังเป็นแหล่งให้พ่อแม่พี่น้องอะไรได้อยู่กันเพราะว่าตอนนี้คอนโดห้องหนึ่งก็คือแบบแออัดแบบว่ากินข้าวอะไรกัน
มันแน่นมันแน่น อืม
ห้องก็เลยซื้อไว้ว่าให้ให้อยู่นี่เลยน้องจะได้ทำงานพี่จะได้ทำงานอยู่นี่แล้วก็พ่อแม่ก็จะได้มาอยู่นี่เลยไม่ต้องเดินทางไปไหนลำบากอะไรเงี้ย
แล้วเขาอยู่ถาวรเลยป่ะคะหรือว่าก็ยังบินไปมา
ตอนนี้ก็ยังบินไปมาแล้วมีแม่ที่ที่มาอยู่
เออ
มาอยู่ด้วยกับพี่น้องอะไรเงี้ยเพราะว่าน้องก็เพิ่งมาทำงานก็ก็เลยแบบน่าจะเหงาน่าจะอะไรก็มาอยู่ด้วย
เออ อ่า แต่ของเราซื้อแล้วเขาอยู่แล้ว
ยังยังยังไม่เข้าอยู่ครับซื้อตอนนี้ยังยังสร้างไม่เสร็จเลยฮะ ซื้อ
ค่ะค่ะ
ครับยังสร้างไม่เสร็จ
เอออยู่ใกล้กันไหม
ใช่ คน
เรารู้ป่ะเราว่าอยู่ที่ไหนบ้านเราตอนเนี้ย
เราซื้อเราซื้อตรงไหนวะซื้อบ้าน
เราซื้อที่ไหน
คน
ไหนอะ
ไม่ไม่ไกลคนละฟากโลก
อ่าคนละภาคเลยฮะ
คนละฟากโลกเลย
กลับมาเจอกันที่ทำงานอยู่ดีฮะ
ครับ
อ่ายังไงก็ได้เจอกันสักวันหนึ่ง
ครับ
ครับผม
เอออ่ะส่วนส่วนตัวเราเมื่อกี้เราถามเขาแล้วมูลค่าของบ้านเราสูงไหมฮะ
โอ้ก็ สูงครับสูงสูง
สูง
สิบล้านเหมือนกัน
สูง
สิบล้านไหม
เฮ้ยเอาเรื่องเออ
ครับผม แต่ว่าดูอะดูครั้งแรกอะ ก็ก็แปดนะ
อ่า
แบบ ไปดูอีกทีเก้าไปดูอีกที
ไปไปมามามันบวกไปเรื่อยๆเออ
ไม่คุณไปแสดงความแบบสนหน้าสนใจให้เขาไง
เออ
เออ
แบบว่ามันอยู่ในกำมือกูแล้ว
ไม่ตอนแรกตอนแรกให้ให้แม่ไปดูเลยนะว่าชอบอันไหน
เออ เออ
ชอบอันไหนก็ก็เลือกเลยแล้วแม่ก็รอเราตอนนั้นเราทำงานอยู่ผ่านไปสิบวันไปดูอีก เก้า
เออ นะตอนนี้
ถ้างั้นก็ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้โซนที่ที่เราชอบอ่ะเราชอบแบบบ้านตรงมุมตรงอะไรเราต้องเลือกสถานที่แบบ
ต้องมีบ่อปลาให้เราตกปลาได้ตรงนั้น
อะไรเงี้ย อ่ะโหไม่ขนาดนั้น
ยังไงต้องมีคลอง
แล้วเป็นแบบบ้านที่เราชอบมากแล้วก็เลยบอกว่าถ้าไม่ได้ตรงเนี้ย เราไม่เอาละ
อ่า
แล้วคราวนี้บังเอิญเขาโทรมาอีกพอดีอีกประมาณไม่กี่อาทิตย์อ่ะก็เลยเข้าไปแล้วก็แบบ ราคามันก็อัพสูงมากเลยเราก็อ่ะกัดใจเอาแล้ว
มันก็ถูกใจอะเนาะซื้อบ้านหลังเดียวเนาะยังไงมันก็ต้องเอาที่ดีที่สุด
ครับผม ครับผม